To you. Happy birthday เป่าเป่า
โอ้โห
Happy birthday Happy birthday Happy birthday เป่าเป่า
อ่าเป่าพี่นี้ อ่าเป่าเป่าเป่าเลยค่ะ มาสูงไปนะคะอ่าเตี้ยๆหน่อยน้องจะได้เป่าได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตี้ยเตี้ย
เอาเป่าค่ะเป่าเป่าลองเป่าค่ะ
อ่า
เป่าเป่าเป่าอันนี้
อ่า
อ่า เป่าค่ะ เป่า เป่า เป่าทำไงคะเป่า
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
พี่ดี้ลองสอนน้องเป่าก่อนสิคะ
อ่าไหนพี่ดี้สอน
เป่าเป่าเป่า
อ่า เป่ายังไง นี่เป่าให้น้องดูก่อน
อ่าพี่ดี้สอนลองลองลองพี่ดี้ลองเป่าให้น้องดูอ่ะ one two three อ่าเป่าเป่า
อ่า เป่าเป่าเป่าบ้าง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทำสีอื่นก่อน
เป่า
เร็วเร็วพอละพอละเอาให้น้องเป่ามาก อ่ะพี่ดี้ไปให้น้อง
อ่าอ่าอ่าเป่าเป่าเป่าอันนี้เป่าเป่า ทำงี้ทำงี้
เออ
เดี๋ยวค่ะ
ไม่เดี๋ยวรีบทำเอง ป๊าเปิ้ล
เอออันนี้เขาขอละเขาขอละเขาขอแล้วต้องให้
อ่าน้องขอแล้วพี่ดี้น้องขอแล้วค่ะ
ขอแล้วต้องให้นะคะ
เอาสีอะไร
สีนั่นแหละเขาชอบสี blue นั่นแหละ
สีอันนี้ สีโพโพ
สี purple
สีโพโพ
ดูสิเขาจะเอาไหม purple
โพโพ
อ่า ขอบคุณค่ะ
โพโพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ต้องให้เขาขอบคุณก่อนสิ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่
โอเค
ป๊า
ะ
ขอบคุณ
ค่ะอ่ะ
ใช่ใช่ต้องสอนต้องสอนกัน
เป่าไหนเป่า เป่าทำไงคะ
Happy birthday เป่าเป่า
ว่าระวังเป่าเป่าตกก็นี่เลย
Happy birthday เป่าเป่า Happy birthday Happy birthday Happy birthday เป่าเป่า Happy birthday เป่าเป่า Happy birthday เป่าเป่า Happy birthday Happy birthday Happy birthday เป่าเป่า เก่งมาก
ฮ่า
Happy birthday เป่าเป่า
ได้เป่าเดี๋ยว ไอคนร้องก็หายไปละมาก่อนที่พี่พี่ดิ พี่ดิมาพี่เพลงดีแล้วเป็น